สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราหาร้านอาหารไทยเจอแล้วนะคะ ชื่อร้านว่าร้านสวัสดีนะคะ เดี๋ยวเราดูบรรยากาศร้านก่อนนะ จะเป็นอย่างนี้นะคะ เป็นเหมือนแบบซอกเล็ก ๆ อยู่ริมถนน แล้วก็เปิดเข้ามาก็จะเป็นเหมือนแบบเหมือนบาร์นะคะ แต่จริงๆมันไม่ใช่บาร์ มันเป็นร้านอาหารไทยนะ ดูสิ เลิศแล้วก็มีแบบคาราโอเกะไทยมีอะไรอย่างนี้เนาะ หนุ่มเป็นไงบ้างที่นี่ เจ๋งไหม
เจ๋งมากครับ
เออ มีคาราโอเกะด้วยนะหนุ่มเนาะ
มีคาราโอเกะภาษาเหนือด้วย
เออแล้วหนุ่มเราอยู่ประเทศอยู่จังหวัดอะไร
อยู่จังหวัดเชียงใหม่ครับ
อ๋อเป็นคนเชียงใหม่เลย
ใช่ครับ
แต่มาอยู่กรุงเทพเหรอ
มาอยู่กรุงเทพครับมาทำงานกรุงเทพ
อ๋อ
แล้วก็เดี๋ยวให้เพื่อนๆดู
ดูอะไรดูคาราโอเกะ
ดูคาราโอเกะภาษาไทย
แอลปอยหลวง
เอ่อ
เออ แล้วก็มีทุกอย่างนะคะ แต่ว่าเพชรชี่มาเนี่ยมีอะไรเนี่ยเบียร์ยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้นะ อร่อยเวอร์ แล้วก็มีอาซาฮีด้วยนะคะของเพชรชี่นะคะซัดกันแต่วันเลยรอหัวหน้าทีมนะคะ รอก๊อฟก๊อฟบอกคืนนี้ก๊อฟจะพาไปเมา แล้วรู้ไหมว่าที่ฉันสั่งอะไรคะส้มตำปูปลาร้าค่ะ ที่ที่ฉันรอคอยนี่หนึ่งพันเยนนะคะสามพันบาทเอ้ยสามร้อยบาทใช่ไหมหนึ่งพันเยนสามร้อยบาทใช่ไหม
สามร้อยบาท
สามร้อยบาทเพื่อนๆดู ปูปลาร้ามีปลาร้าเป็นชิ้นๆด้วยกูงงมากเลยว่าไปหาปลาร้ามาได้ยังไงอะนะคะ ดูเนาะ
โอ้โหโอ้ยนั่นกินหรือเปล่านะ
อืม
โอ้ยนี่กินคำใหญ่
ปกติกินปลาร้าไหม
เฮ้ยเฮ้ย
หนุ่มตกใจว่าเพชรซี่ทานคำใหญ่มากเฮ้ยมีปลาร้าด้วยอ่ะ กินปลาร้าดีกว่าว่ะ ดูดิชิ้นมันนะเพื่อนๆเห็นไหม
โอ้โห
ขออนุญาตพูดลาวนะคะ คนลาวเห็นบอลนี่ปลาร้าปลาแดกนี่ อย่าใช้ปากเลยเนาะอือหือเค็มมาก เดี๋ยวเราไปบุกห้องครัวดีกว่า ไปดูว่าไปไปคุยกับแม่ค้านิดนึง แป๊บหนึ่งนะคะ สวัสดีนะคะ ขออนุญาตเข้าไปด้านในนะคะ สัมภาษณ์นิดนึง อันนี้คือแม่ครัวร้านสวัสดีนะคะ พี่สวัสดีหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ไม่ทราบว่าคุณพี่มาอยู่ญี่ปุ่นนานหรือยังคะ
โอ้นานมากเลยค่ะ
มีแฟนเป็นคนญี่ปุ่นหรือยังเอ่ย
ค่ะมีค่ะ
เรียบร้อยแล้วเนาะก็พวกเราเป็นอีกหนึ่งคนนะที่มาประเทศญี่ปุ่นครั้งแรกแล้วก็ดีใจที่มีร้านอาหารไทยที่นี่
ค่ะ ค่ะ
ใครอยากจะมาที่ญี่ปุ่นย่านนี้ก็มาได้ที่ร้านสวัสดีใช่ไหมครับพี่
ใช่ค่ะ
อยู่ถนนเส้นไหน
ไอโตเกียวพุทซ่าค่ะ
โตเกียวฟุตซ่าโอเคเดี๋ยวตอนนี้พี่เขากำลังทำกะเพราให้เพชชี่อยู่ดีใจที่ได้เจอคนไทยที่นี่นะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะดีใจมากค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะโอเคค่ะ ใครมาย่านฟุตซ่าก็มาที่ร้านนี้นะคะ ร้านสวัสดีเนาะเลิศเวอร์อ่ะโอเคชวนชิมต่อ เอาคำใหญ่ๆเหมือนเดิมเหมือนที่หนุ่มบอก แต่ปูไม่กินแล้วกันมันดู ดูนะคะอือหือปูค่ะ ไม่รู้มันมีได้ยังไงเนาะผลิตภัณฑ์พวกนี้เนาะอืมอืมปูไม่ไหวว่ะปูเค็มเกิน ขออนุญาตค่ะ
โอเค
อ่ะคำสุดท้ายแล้วเนาะเก๋ๆ
เอาไปได้ยังไง
ส้มตำจานละสามร้อยแพงกว่าสนามบินอีกนะคะ เพลงได้เวอร์อะ เพลงสมัยไหนก็ไม่รู้อะดูดิ โอเคค่ะลาเพื่อนๆไปกับคลิปชวนชิมค่ะหนุ่มบ๊ายบายหน่อย ดิฉันมากับยากุซ่านะคะดูรอยสักหนุ่มแน่นมาก
โอ้โห
อันยังไม่เสร็จใช่ไหม
เกือบเสร็จแล้วนะ
เกือบเสร็จแล้วหนุ่มได้สาวญี่ปุ่นยังถึงยัง
ก็ยังไม่ได้เลยฮะตอนนี้สาวไทยสวยกว่าครับ
ไม่เมื่อกี้เจอคนนึงเนาะแต่งตัวแบบ ยั่วมากอะเนาะสาวญี่ปุ่นตรงริมถนนหนุ่ยบอกว่าต้องได้วันนี้นะคะ <laughs> ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์กูเจออาหารไทยแล้วจ้าหยุดเยาะเย้ยฉันได้แล้วนะคะแฟนคลับทุกๆคนบ๊ายบาย